อาตมานั่งกรรมฐานใหม่ๆไม่อยากจะได้ยินอะไรมันกวนเรา เอาขี้ผึ้งมาอุดหูไว้ อุด นึกไปอยากให้ตาบอดถึงจะดี เงียบอย่างนั้น เอาขี้ผึ้งมาอุดเดี๋ยวก็นั่งอยู่ในป่าเงียบเงียบ แต่มันเงียบแต่ป่าตรงนี้มันไม่เงียบมันวุ่น ก็เลยคิดไปเออไอ้คนหูหนวกคนตาบอดนั้นมันเป็นพระอรหันต์ได้ เนี่ยก็คิดไปอย่างนี้ นี่ธรรมะรู้เรียกว่ามันไม่รู้อะไรว่ามันเป็นอะไรจึงทำหาอย่างนั้น อาตมาโง่มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ยังโง่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันแต่ยังมีโง่ติดมาอยู่มันมากนะ ดังนี้จึงมาพูดให้โยมฟังให้เข้าใจ เช่นเรามานั่งตรงนี้ เราตั้งใจว่าจะมาสงบนะมาสอนแจ็คทำความสงบนะ แล้วก็ตั้งใจให้มันสงบไปนั่งให้มันสงบ นะ บางทีพอนั่งไปทริปหนึ่งก็ เสียงเครื่องบินมันฮือ เสียงรถมันฮือมาก็ ไม่สบายใจแล้ว ไม่สงบ นะ นึกว่าเสียงเครื่องบินมากวน มากวนเรา นึกว่าเสียงรถมากวนเรา นึกว่าเพื่อนทั้งหลายนี่มากวนเรา ก็เลยไปนั่งทะเลาะกับอารมณ์อยู่นั่นแหละไปนั่งทะเลาะกับเสียงคน ไปนั่งทะเลาะกับเสียงรถไปนั่งทะเลาะกับเสียงเครื่องบิน เพราะเราต้องการสงบเสียงเครื่องบินมันดังเสียงรถมันดัง ก็นึกว่า เสียงเครื่องบินเป็นอันตราย เสียงรถเป็นอันตรายก็เลยไปทะเลาะกับเสียงเครื่องบินอยู่นั่นแหละ ไปทะเลาะกับรถอยู่นั่นแหละ หารู้ไหมว่า เราไป เราไปกวนเขา ไม่ใช่เขามากวนเรา